สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับรายการรู้แบบนี้รวยไปนานแล้วนะครับ กับผมเดีย Idea Trade
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันนะคะกับอุ้ยนะคะ
สวัสดีครับเอสครับ เพื่อนๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเคยครับขอบคุณครับ
รายการเราชื่อว่ารู้อย่างนี้รวยไปนานแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งคือถ้าเราอยากรวยเนี่ย เราต้องไปรู้อนาคต ว่าอนาคตทิศทาง
อืม
direction มันจะเป็นยังไง จริงๆรายการเนี้ยคือเป็นรายการอัดย้อนหลังเนาะ เป็นรายการอัดคลิปเนาะ แต่ก็เป็นรายการค่อนข้างกึ่งสดเลย เพราะว่าแบบเออ ก็มาคิดกันว่าจะเอาหัวข้ออะไรที่มันแบบดีๆนะครับ แล้ววันนี้ที่มันสดมากสุดก็คือ ผมก็เพิ่งกลับมาจากจีน อ่า เพิ่งกลับมาเมื่อคืนเลย เมื่อคืนถึงบ้านประมาณเที่ยงคืน ตื่นเช้ามาเก้าโมงก็มาไลฟ์ มาอัดคลิปมา record กับน้องๆสองคนแล้ว
อืม
อืม ก็เลยตั้งอยากว่า เฮ้ย อยากมาแชร์ว่าบางคนไปเที่ยวจีนเนี่ยอาจจะอยากไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ถูกไหม ไปเที่ยวความสวยงามไปเที่ยวอะไร
อืม
แต่รอบนี้พี่ไปไปกับนักลงทุนไปกับกลุ่มนักลงทุน ก็ไปไปดู
ค่ะ
เอ่อ บริษัทต่างๆ เหมือนกับคล้ายๆไป Company Visit ไปดูบริษัทต่างๆ ว่าของเขามีอะไรยังไงบ้าง มีความล้ำไปถึงไหนแล้ว มันเหมือนกับสามารถนั่ง Time Machine ไปในอนาคต อ่า ถามว่าทำไมถึงเรียกว่าเป็น Time Machine คือ
อืม
เราก็นั่งเครื่องบินไปไง นั่งเครื่องบินปื๊ดไป ไปถึงจีน มันก็เกิดความล้ำหลายๆอย่างเกิดขึ้น
อือฮึ อันนี้พี่ไปเมืองไหนคะ
ไปปักกิ่ง อ่า ไปปักกิ่ง ซึ่งเราก็ไป Company Visit ในหลายๆบริษัท แล้วก็มีไป Universal ด้วย
อ๋อ Universal
อ่า ใช่ ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มเรื่องแรกกันก่อน สิ่งหนึ่งคือพี่ก็ไปเที่ยว อ่า เอาว้าวสุดก่อนเลย ดึงเลย เอาว้าวสุดก่อน นี่ ดึง ดึงมาเลย ดึงพีคเลย รถเสี่ยวมี่
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
เป็นรถสปอร์ตเลย เห็นไหม คล้ายๆ Porsche
สีมัน
คล้ายๆ Porsche เห็นไหม รูปทรง หน้าตา นี่ เหมือนกันเปิดหลัง
ดูแบบสปอร์ตมาก
สปอร์ตมาก มีกล้อง มีกล้องข้างบนด้วย เห็นไหม เป็นไฟฟ้าด้วย
อ่า
อ่ะ ให้ทายว่าคันละเท่าไหร่ ลองทายกัน ลองทายเล่นๆ
สักเกือบเกือบสิบล้านอ่ะแปดล้านแล้วกัน
อ่ะ เฮ้ย เสี่ยวมี่ เสี่ยวมี่ ใจเย็น เสี่ยวมี่
เสี่ยวมี่
เสี่ยว
มันดูหรูอยู่นะ
เออ หรูหรู
ก็เอาหลักล้านนะกัน
อ่าเอาเอาเอาอุ้ยให้สักอ่าล้านสอง
ล้านสอง อ่ะ น้องเอสอะครับ น้องเอส
อ่ะห้าล้านห้าล้านแล้วกัน
ห้าล้าน ลดลงมาหน่อยนึง ราคา คันนี้นะ
คันนี้คันนี้
ล้านปลาย
อ่า
โอเคโอเค
ๆอ่า ล้านปลาย
ล้านเก้าได้ไหมล้านแปดล้านเก้า
ๆ นี่นี่ <coughs> เดี๋ยวพี่ให้ดูอีกอันนึง อันนี้ นี่สามารถหัวสวยงามนี่ชึบข้างหลังใหญ่ เห็นไหมลึกอื้อฮือเป็นไง
เก็บของได้เยอะมาก
เก็บของได้เยอะ คันนี้ล้านปลายๆล้านปลายๆเพราะฉะนั้นมันมันเหมือนกับเฮ้ยไม่ไม่ได้แบบยังไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็คือแค่จะบอกว่าตอนนี้ใครอยากใครจะซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยเก็บใจไว้ก่อนรอก่อนอย่าพึ่งนะถ้าเกิดแบบไม่ได้รีบจริงนะถ้าเกิดแบบเฮ้ยไม่ได้รีบมากอย่าพึ่งดีกว่าอ่ะมาดูอีกอันหนึ่งอันนี้คล้ายๆ
ค่ะ
S ที่พี่บอกว่าคล้ายๆ S Class เดี๋ยวให้ดูจากว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเรียกว่าคล้ายทำไมพี่ถึงกล้าใช้คำว่าคล้ายๆ S Class เลยแล้วดีกว่า S Class ด้วยเห็นไหมเห็นมันมีโปรเจคเตอร์เห็นไหมมีโปรเจคเตอร์ไล่ลงมา
ว้าว
นี่คือโปรเจคเตอร์นะ
นี่เขาแบบ present งานกันที่นี่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่นี่นี่นี่มีน้อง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 
ดูหนังดูหนังก็ได้
ซึบ
อืม
ไหนไหนลองนอนหน่อยดิคะได้ได้ไหมมาลองเปิดไหม <laughs> มึนอ่านี่ไอจอหลังรถเนี่ยเล็กๆไปแล้วนี่เลยเป็นจอแบบอย่างนี้เลยชัดๆไปเลย
โห จอใหญ่ไปเลยพี่ <chuckles>
แล้วเบาะนวดได้ด้วย
อันนี้คือเราเราแบบอยู่ในโรงหนังหรือเปล่า
โอ้โห
<chuckles>
ใช่เบาะเนี่ยนวดได้
อ่ะฮะเบาะไฟฟ้าอืม
เบาะนวดได้ปรับเอนนอนเหมือน S Class ได้แบบนอนยาวๆขายาวๆเนี่ยถ้าเกิดเห็นไอ้ตรงเนี้ยไอ้ไอ้ตัวแท่นตรงที่ขาเนี่ยมันสามารถกางออกมาแล้วก็วางขาแล้วก็นอนเป็นกึ่งๆ
อืม
เป็นกึ่งๆแบบเอาผาดอ่ะสไตล์แบบคล้ายๆกับ S Class คือแบบเดียวกับ S Class เลยมีจอใหญ่ๆเสี่ยว
อันนี้ยี่ห้ออะไรคะเสี่ยวมี่เหมือนกันไหม
ใช่เสี่ยวมี่เหมือนกันนะครับ
อ่า
นี่มีจอมีจอใหญ่ๆนี่ตรงนี้เห็นไหมมีจอแล้วก็เนี่ยมีจอคนขับตรงนี้ด้วย
อืม อ่ะฮะ
อ่าอันเนี้ย S Class นะ S Class ในไทยก็ประมาณ เจ็ดแปด ล้าน
ใช่
เมื่อกี้แค่มีโปรเจคเตอร์เมื่อกี้โปรเจคเตอร์ยิงมาจากข้างหลังเอาแบบเฮ้ยดูงาน present งานประชุมงานแบบต่อไปพี่เดียเนี่ยอัดรายการอัดอัดบน
แต่บนรถเลย
บนรถเลย
บนรถกำลังแบบเดินทางอยู่อย่างงี้
ใช่ใช่อ่ะคันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่คันนี้เท่าไหร่
โอ้โห
อ่ะ
มีบอกนู่นบอกนวด
สองล้านกว่า
อ่าสองล้านกว่าอ่าก็สองล้านกว่าถูกต้องเก่งมากเลยเก่งมากแต่ทีนี้ล่าสุดที่พี่ไปพี่ก็เพิ่งรู้ตัวว่าเสี่ยวมี่เนี่ยพี่เองอาจจะไม่ได้ติดตามเสี่ยวมี่มานานพี่ก็เพิ่งรู้ว่าเสี่ยวมี่แม่งใช้คำว่าแม่งเลยแล้วกันนะ
อืม <chuckles>
ทำทุกอย่างทีวีดูทีวีจอเบลเลอร์เลย
กี่นิ้วอ่ะ
นี่ อ ไม่ได้ถามมาแต่ดู ดูจอดิ นี่ นี่ อ่า ดู ดูพื้น ดู ดูพื้นตรงนี้เห็นไหม พื้นไหม อันนี้มันก็น่าจะประมาณสัก
อ่า
หกสิบ เซนไหม
โอ้
อันนี้พื้น หกสิบ
อ่า
เซน
ประมาณได้ครับใช่ครับ
ก็ ก็แปลว่า ถ้าเกิดเราเทียบกันง่าย ๆ ก็ประมาณ ร้อยแปดสิบ เซน เนี่ยทีวีกว้าง
อืม
ร้อยแปดสิบ เซน แล้วดู มา ตอนแรกพี่ก็ เฮ้ย ทีวีก็แล้ว อ่า มีเครื่องซักผ้า แบบอ่า
เอไอ
เรียกว่าอาจจะซักข้างบนแล้ว
Wash
แล้วอบข้างล่าง
มีซักอบใช่ไหมอ่าผมก็เห็นเมื่อก่อนเขาจะมีแบบคนเอาเครื่องหนึ่งซักเครื่องอบอันนี้เขามารวม
อืม
ใช่
รวมอยู่ด้วยกัน
จริง ๆแล้วถ้าเกิดคิดว่ามัน
อืม
ถ้ามัน ถ้ามันไฮเทคขึ้นไป ถ้าไม่ให้มันเฮ ไฮเทคต่อ ขั้นต่อนะ คือซักเสร็จใช่ไหม ตื๊ด ๆ ๆ ๆ ทุกวันนี้มันต้องเอาออกมาก่อน นึกออกไหม
อ๋อ
ต่อไปอาจจะมีฟังก์ชันเปิดข้างล่าง สมมุติเราเซตว่าโอเค
อ่าอ่า ครับ
เหมือนกับให้มันต่อเนื่อง ซักเสร็จแล้วต่อเนื่องไปอบเลย ก็คือซักปุ๊บ แล้วก็ drop ลงมา
แต่ที่บ้านต้องใช้
เห็นไหม
Hisense นะคะมันก็ซักอบในเครื่องเดียวกันไม่ได้เป็นตัวแยกแบบนี้
คือซักอบในเครื่องเดียวกันน่ะ มันจะมีปัญหาว่า ข้อแรกเลยคือสมมุติน้องอุ้ยมีผ้าหลาย
อืม
ๆ คน อ่า บ้านมีผ้าหลาย ๆตะกร้า
อ๋อ
ถูกไหม อันเนี้ยคือเหมือนกับมันเหมือนสามารถสวิตช์ได้ คือ อ่า สมมุติซักเสร็จปุ๊บ อ่า บางทีซัก หนึ่ง ชั่วโมงแล้ว เอามาอบต่ออีกสัก หนึ่ง ชั่ว ครึ่งชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง
อืมคนต่อไปกำลังจะซักต่ออย่างนี้
อ่า มันก็ อา มันก็จะได้รันได้ต่อเนื่อง มันจะได้มี sequence ไม่งั้นแบบ
อืม
เฮ้ย ซักอบในเครื่องเดียวกันปรากฏว่า
ต้องรอเนาะ
อืม เลย อะ อันนี้คือ คือเรื่องที่ หนึ่ง แล้ว อันที่ สอง คือ อะ เรื่องของความสะดวก มัน มันคือตอบคนละอย่างเนาะ ถ้าเกิดแบบ เรื่องพื้นที่ อะ เรื่องพื้นที่ไอ้ซักอบในเครื่องเดียวกันเนี่ยชนะเลิศ ถูกไหม แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของคนอยู่เยอะ
อืม
ๆ หรือเป็นโรงงาน หรือเป็นร้าน ไม่เหมาะแล้ว ถูกไหม เพราะมันต้องมี sequence
อื ม
อันที่ สอง คือ ถ้าเครื่องใดเครื่องหนึ่งเสีย อ่า สมมุติ เฮ้ย เครื่องซักเสีย อ่า เอาเครื่องซักไปซ่อมไม่ยาก อาจจะอะไหล่หาไม่ยาก หรือไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดเครื่องอบเสียบางทียังซักได้ แต่ถ้าเกิดไอ้ซักอบเครื่องเดียวกันเสียนี่คือทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างนะ ประมาณนั้น
อืม
นะครับ แล้วเห็นข้างๆไหม ก็มีตู้เย็นด้วยนะครับ มีตู้เย็นด้วย สิ่งหนึ่งคือ หลายๆคนถามว่าทำไมพี่ถึงแบบไม่มีลูก พี่อาจจะเคยบอกทุกคนว่าโลกทุกวันนี้มันโหดร้ายขึ้น ทั้งฝุ่นเยอะ ทั้งทุกอย่าง ทุกคนก็จะบอกว่าพี่เนี่ยรักลูกมากเกินไป
อืม
ฝุ่นก็เยอะขึ้น อะไรก็เยอะขึ้น คำถามคือเราสามารถจัดการอะไรกับฝุ่นได้ไหม
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
ไปที่จีนรอบ ไปที่ปักกิ่งรอบเนี้ย ก็ฝุ่นก็ยังเยอะอยู่ อันนี้คือในวัด วัดที่หนึ่งแล้วกันนะครับ
อ่ะฮะ
แล้วก็คนจีนมาไหว้ ไหว้กันเนี่ยเยอะมาก แล้วก็จุดธูปแบบมหาศาล
ครับ
คล้ายๆวัดมังกร
อืม
แต่วัดมังกรเราน่าจะเลิก รณรงค์ไม่ ไม่ค่อยให้จุดธูปแล้ว
ไม่ให้จุดใช่
อ่า แต่ที่นี่คือแบบจุดกันแบบ เป็นอย่างเงี้ย
จุดกระหน่ำเหรอ
หลายๆกระถางเลย เพราะว่าวัดนี้มี มีหลายจุดด้วย แล้วเป็นแบบเนี้ย โอ้โห นี่ นี่ นี่แค่เห็นรูปก็จามแล้วเหรอเนี่ย สุดยอด เอฟเฟกต์ดีมาก แค่เห็นรูปก็จามได้
ฟันมาฟันมา
นะ เนี่ย
ทำไมเขาถึงจุดกันเก่งจัง
เนี่ยดูแบบ อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวไปเยอะด้วย แล้ววัดนี้เป็นวัดที่แบบเก่าแก่ด้วย
วัดวัดดังเนาะ
ใช่ ๆ ก็เลยเป็นสิ่งที่แบบ อืม นะ มันคงจะแบบไม่หายไปหรอกนะครับ ฝุ่นก็ยังเยอะอยู่เนี่ย ประมาณนี้ แต่ทีนี้ถามว่าเรื่องความปลอดภัยที่จีนเป็นยังไง
อืมเป็นไงคะ
คิดว่าน้องอุ้ยกับเอส คิดว่าความปลอดภัยที่จีนเป็นยังไงบ้าง
คืออุ้ยคิดว่าน่าจะปลอดภัยสูงแบบแบบโจรที่วิ่งอะไรเงี้ยเขาคิดว่าแบบน่าจะไม่มีเพราะว่ากฎหมายเขาก็ค่อนข้างจะเข้มงวดมาก
อืม แล้วคิดว่าทำไม ถ้าเกิด แล้วถ้าเกิดทำยังไงมันถึงจะจับได้ ถ้าเกิดมีโจรทำยังไงมันถึงจะจับได้
อุ้ยคิดว่าเขาติดกล้องแบบทุกทุกจุดเลยมั้งนั่น
เหมือนเตรียมกันมา
เอาเหรอ
นี่คือในสนามบิน
คิดว่าแบบ ติดทุกๆทุกๆ
ไม่ใช่
โอ้ดีเลย
แบบว่า
ไม่ใช่ทุก ๆอย่างเดียว
ละเอียดยิบ
คือทุกตารางเมตรแล้วกัน <chuckles> คืออันนี้คือจุด
อะไรแบบอย่างนั้นอ่ะ
จุด ๆ เดียวเนี่ย อันนี้เห็นกล้องไหม เนี่ย จุด ๆ เดียว ไอ้ท่อ ๆ ตรงนี้ไม่ใช่กล้องนะ อันนี้คือท่ออากาศเนาะ แต่
เออ
อันนี้เห็นไหม เนี่ย นี่คือกล้องนะ กล้องหมดเลยนะ
คือคือพี่ไม่มีทางหลุดหลุดอะหลุดจากคดีได้
ใช่ ใช่ คือสมมุติมันสามารถ detect ต่อได้เลยว่า จากกล้องนี้ไปกล้องไหน ตื๊ด ๆ ๆ ๆ เออ เพราะฉะนั้นคนจีนเขาก็เลย
ไม่
ไม่ทำผิดกัน
อืม
นั่นแหละ มันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เกิด เฮ้ย สมมุติกล้องวงจรปิดมัน มันมีเยอะ มันสามารถตรวจสอบได้ อ่า มันจับภาพได้มันก็ไอ้นี่เอง
อืม
นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ อะ ต่อมาเดี๋ยวพี่จะเอาไฮไลต์ ไฮไลต์เลยแล้วกัน เอ่อ สิ่งที่พี่ไฮไลต์สุดก็คือตัวนี้ เป็นเรียกว่าโดรนส่งของ
อะไรอ่ะ
โดรนโลจิสติกส์
โอ้
อ๋อตอนนี้เขาเริ่มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ อันเนี้ยเขาแบบมีทดลองแล้ว เริ่มใช้แล้ว ที่กำแพงเมืองจีน
อ๋อ
ก็คือ <chuckles> สมมุติเราอยากกินน้ำชานมไข่มุก เราเข้าแอป
อันนี้ก็บินขึ้นไปอย่างนี้เหรอ
ไปเราไปสั่งปุ๊บ อ่า แล้วก็ไปส่ง แล้วมันก็ไป drop ไว้ที่ที่หนึ่ง มันก็จะเหมือนกับมีจุด ๆ หนึ่งเป็นจุดรองรับ อืม
ถ้าเมืองไทยนี่ก็โดนเหมือนกันโดนแบบติดตามสายสายอะไรสักอย่าง
ที่สายไฟ
อยู่หน้าปากซอย
โอ้โห
อืม อะไรอย่างงั้น พี่ว่า เออ เนี่ย อันนี้คือในอนาคต อืม
อืม
พี่ก็เลยสรุปว่ารายการเราชื่อว่า รู้อย่างงี้รวยไปนานแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งคือ ถ้าเราอยากรวยเนี่ย เราต้องไปรู้อนาคตว่าอนาคตทิศทาง
อืม
direction มันจะเป็นยังไง
ค่ะ
อืม ถูกไหม มันเลยเข้ามาในหัวข้อนี้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยสรุปกับตัวเองว่า กับเพื่อนๆว่า อย่างน้อยๆ ควรจะมาจีนปีละครั้ง
ครับ
อืม
เพราะตอนนี้จีนฟรีวีซ่า ค่าตั๋วไม่แพง ค่าที่พักไม่แพง เดินทางง่าย มีรถไฟฟ้าเยอะ ปลอดภัยสูง
อืม
ก็ควรมาดูว่า เฮ้ย เขามีอะไรแล้ว อย่างเช่นตอนเนี้ยมาเห็นรถไฟฟ้า ตอนแรกพี่ก็อยากได้นะ รถสปอร์ตเนี่ย ตอนนี้มันมี เอ็ม จี รุ่นนึงที่แบบ เฮ้ย เป็น เป็นปีกนกนะ อ่ะ สองล้านห้า อ่ะเป็นพี่อ่ะพอพี่มาจีนรอบนี้พี่พี่แบบ <tsk> ไม่เอาดีกว่า รอ เอส ยู เจ็ด ดีกว่า เห็นไหมเฮ้ยสวยล้านกว่า
อืม
ถูกไหมเออ
ครับ
อะไรแนวนั้น มันก็กลายเป็น save เงินพี่ไปละล้านกว่าบาทในการที่ไม่ต้องไปซื้อตัว เอ็ม จี รุ่นนั้นพี่จำชื่อไม่ได้ละนั่นเองประมาณนี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยการไปจีนแต่ละครั้งเนี่ยเราจะได้ไปมันคือเลยตั้งเป็นหัวอะไรก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันเป็นการนั่ง time machine ไปในอนาคตแล้วก็นั่งกลับมาไทยว่าเฮ้ยเราอยากจะทำอะไรในอนาคตเดี๋ยวเดือนหน้าพี่ก็มีไปอีกเดี๋ยวเดือนหน้ามีไปเซี่ยงไฮ้เดือนหน้าใช่ใช่เดือนหน้ามีไปเซี่ยงไฮ้เนี่ยชอบชอบไปจีนรอบนี้คือว้าวว้าวมากว้าวทุกเรื่องเลยเนี่ยเอาเรื่องว้าวมาให้แล้วก็เรื่องที่แบบไม่ค่อยจะโอเคเรื่องนึงก็แบบกับตัวเองเนาะเรื่องธูปเรื่องควันอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้แล้วกัน
อืม
เนาะเพราะงั้นถามว่าถ้าเกิดใครอยากทำธุรกิจอะไรอยากทำแนวไหนพี่ว่าบินไปจีนแล้วไปศึกษาเรื่องนั้นเรื่อง K สมมติอยากทำเรื่อง เค โอ แอล ก็ไปเกี่ยวกับ เค โอ แอล ไปดูว่าเฮ้ยเนี่ยไปเจาะดูว่าที่ เค โอ แอล ที่จีนอ่ะเขาไลฟ์ยังไงเขาทำรายการยังไงเขามืออาชีพเป็นขนาดไหน
อืม
แต่รอบนี้พี่ไม่ได้ไปถึงนั้นไงโหแบบมันไม่สามารถไปเก็บทุกหมดทุกอย่างได้จริงๆประมาณนั้นครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าพี่ว่ายิ่งยิ่งล้ำรอบหน้าพี่น่าจะได้ไปเข้าไปหลายๆบริษัทเดี๋ยวจะพยายามถ่ายรูปเก็บมาเล่าเป็นสตอรี่ให้ว่าเฮ้ยรอบหน้าที่ผ่านมาเนี่ยที่เซี่ยงไฮ้อ่ารอบหน้ามีโอกาสที่ไป บี วาย ดี ไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเก็บมาให้ดูว่าอ่ะมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอืมในโลกปัจจุบันและที่มันจะไปในอนาคตประมาณนี้แล้วกัน
อืม
ครับผม
นะครับสำหรับรายการตอนนี้ อี พี นี้เรื่องของ Time Machine เรื่องเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ
แล้วมีใครได้ไปเมืองไหนแล้วแบบประทับใจอะไรก็อาจจะคอมเมนต์มาบอกด้วยก็ได้ค่ะ
อืมงั้นก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในตอนถัดๆไปนะครับยังไงก็ขอบคุณสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่วนใครจะติดต่อสอบถามก็สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับ